ทรัพยากรทางการเงินแหล่งที่มาของเงิน แหล่งที่มาของเงินคืออะไร คืออาชีพที่เราทำนี่แหละ ทำอาชีพอะไรก็ได้ที่มันสุจริตนะ ใครมีอาชีพ หาเงินได้ด้วยตัวเองบ้างยกมือหน่อย ตอนนี้นะ ตอนนี้ใครสามารถหาเงินได้ด้วยตัวเองบ้างยกมือ ทำอะไร ขายของออนไลน์ใช่ไหม ฮะ ขายเกม แน่นอน อ่ะผู้ชายทางนู้น ตรงเสานะขายอะไรครับ เอายกมือ ขายอะไร ฮะ ขายอะไร ขายอะไรฟังไม่ออก ขายทุเรียน มันดีนะ อาชีพที่มันสุจริตนะ ทำไปเถอะขอมันได้แหล่งที่มาของเงินนะ ลุงก็มีนี่ลุงก็เปิดร้านเนี่ยครับเปิดร้านเลี่ยมเนี่ย เปิดร้านเลี่ยมพระครับ 1 2นี่ครับ เหมาพระ มาขาย ก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นอาชีพที่มัน เลิศหรูอะไรมากมายนะเคย เรียน รู้สึกป.6 ใช่ไหมเขาจะเรียนเรื่องพระโสณโกริวิสะที่ตั้งตัวจากหนูตายใช่ไหม ใช่ไหมป.4 หรือป.อะไรเนี่ยอยู่ในแบบเรียนเนี่ย ลุงลืมแล้วไปสอนโรงเรียนหนองโตเคยสอนอยู่ พระโสณโกริวิสะ คนอื่นผ่านไปผ่านมา เดินบนถนนเห็นหนูตายหนึ่งตัว คนอื่นมองเป็นสิ่งโสโครกแต่พระโสณโกริวิสะเห็นเป็นอะไร เห็นเป็น